สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่องอยู่กับช่อง M&N WTV ตอนนี้กำลังจะให้อาหารนกลูกนกเขานะคะ
EP 3จ้ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกในการให้อาหารลูกนก
อยากให้
ดูก่อน ดูวิธีการทำก่อน
แล้วนกมันจะกินหรือเปล่านะ
อาหารนกก็คงต้องกินแหละ ไม่กินมันก็ไม่มีอะไรกินแล้วน้องมัน เสร็
หล่น
จแล้วก็เอาปากนกเขาแหย่เข้าไปในที่ตัดไว้นะคะ เพราะว่าลูกนกเขา เขากินจากปากของแม่นั่นเอง กินเอาปากแหย่เข้าไปในปากแม่
โอ้โห
มือกลางปีกกลางปีก
มันกางปีกเหมือนมันอยากจะบินนะ
ยากนิดนึงเพราะเพิ่งเก็บมา
ใช่ น้องไม่ค่อยจะชินกับที่นี่เท่าไหร่
กินเลย
ปกติมันก็อยู่กับธรรมชาตินะ
กินเลย
แม่ไม่ต้องขยับเลยมันขยับเอง
บีบมาให้เป็นล้นนิดนึง กินเลยเจ้านกน้อย
บีบเลยเอา
อย่าเพิ่งสานายสิ กินก่อนอร่อยนะ
ฉันรู้ว่าดี ที่นี้นั้นไม่มีพิษ
นกมันยังไม่คุ้นกับเรา
มันยังไม่คุ้นกับเรา ปกติให้แม่ให้อาหารก็เลย แหวกตกใจ
ตกใจหมดเลยนกก็น่ากลัวเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งหันสิ
อย่าเพิ่งหันมันจะจับ
กินอาหารก่อน
กินอาหาร โอ้โหมันหนีมันจะหนี
ไป
หนีไปไหน
แม่มันกลัวจิก จิกจิกเขา กลัว
ขึ้นไปบนแม่
แม่เดี๋ยวโดนจิกนะเดี๋ยวโดนจิกแม่
โอ้ยดูปีกมันสิ ไม่เคยดูลูกใกล้นกใกล้ขนาดนี้
โอ้ยเคยดูเลย
เดี๋ยว
นี่ของเนี่ย
ขี่รถเมื่อย
<laughs> ขี่รถมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันไม่คุ้นยังไม่คุ้นมันยังไม่คุ้น
แม่โดนขี้
ค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไรมานี่ เดี๋ยวแม่ล้างมือ ไปแล้ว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 
ป้อนยากป้อนยาก
วันยาก
อย่าดื้อสิ กินนะ กินนะ กิน
นะนะนะ
กิน
no no
อาจจะมืดนิดหน่อยนะคะ
แม่เดี๋ยวจิกหรอก แม่ไม่กลัวมันจิกเหรอเดี๋ยวมันก็จิกนิ้วแม่ โดนแผลสองทับเลยโดนขี้โดนนั้นอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตัดไปตอนที่กินได้ไหมเนี่ย จะตัด อย่างนั้นนานเกิน ตอนนี้ก็เริ่มกินนิดๆ เริ่มกินไปปากมันก็งับงับงับเข้าไป
ใช่
แต่มันก็ยัง
เดี๋ยวค่อยเช็ดปากลูกนก
ไม่อ้าปากกิน ใช่ ที่เลอะๆข้างนอกเดี๋ยวปล่อยก่อน กินเสร็จแล้วค่อยเลอะ เดี๋ยวค่อยเช็ด ไม่ใช่ค่อยเลอะ ค่อยเช็ด
ระวังไข้หวัดนกนะ
ตอนนี้ก็ยังป้อนอาหารไม่สำเร็จ
เมื่อไหร่จะกินหมดเนี่ย
มีอ้าปากในบางทีนิดหน่อย
มันเปื้อนปากเต็มเปื้อนตัวหมดแล้ว
ใช่ เลี้ยงนกครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละ
เราแค่จับมามันแบบรักษาเฉยๆ
แค่โดนแล้วนะ
เดี๋ยวพอมันโตแล้วบินได้เดี๋ยวก็ปล่อยมันสู่ธรรมชาติ
ใช่แล้ว
กลืนบ้างนิดหน่อยไหมกินนะก็ติดปากอยู่
ใช่ใช่
แม่เป็นยังไงบ้างกับความรู้สึก
ใช่ นี่ไงเห็นไหมเห็นมีคำครับ
เฮ้ยหันหน้ามาทางมันทำไม
มันกลัวนกเหรอ
กลัวมันจะจิกเลยสิ
อันนี้
กลางปีก
ก็เพิ่งเคยเห็นนกใกล้ๆอย่างนี้ครั้งแรกอะแหละ
ใช่ นี่ตัวจริงตัวปลอมนะไม่ใช่
ตัวพอมันจะกินอาหารได้เหรอ ขี้ได้เลยไหมเนี่ย
แม่มันว่านกมันน่าจะอิ่มนะ
ครั้งแรกคนจะกินไม่หมดหรอกเพราะว่านกยังไม่ชินกับการกินแบบนี้ไง
ยังไม่คุ้นใช่
ยังไม่คุ้นแต่ฉันก็หิว
แต่ในคลิปที่ดูเนี่ยคือเขา
เขาก็ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนั่นแหละเขาไม่ได้ถ่ายครั้งแรกหรอกที่เขาถ่ายคือเขาเคยป้อนแล้ว เขาป้อนอยู่แล้วไงไม่ใช่ป้อนครั้งแรก
ของเล่นนกเนี่ย
กินเลย
นี่ของเล่นนก
ไม่ชินเดี๋ยวมาป้อนข้างใน
ซึ่งก็
มันก็มาอยู่ในรัง
ตอนนี้เอามาไว้ในรังนะคะ สรุปก็คือ มันเป็นครั้งแรกก็เลยไม่ค่อย
ชิ้นเท่าไหร
นกยังไม่ชิน
ยัง่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แล้วก็เลยป้อนยังคงยาก
2-3 นาทีแล้ว
นิดนึงก็จะมีกินบ้างนิดหน่อย
ก็ยังไม่กินสักที
จะมีกินบ้างนิดหน่อย
ใช่
ความจริงลูกน้องต้องกินเยอะ แม่ต้องอ้าปากต้องพยายามอ้าปากมัน ตอนนี้ก็เริ่มจะชินนิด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 เท่านั้นแค่
แต่กี้มันแบบสะบัดหัว อาหารหล่นเลย
เห็นไหมคะ ประมาณ100% ก็อันนี้ประมาณ 1% ในการชิน อาหารหล่นเลย
ใช่ ก็เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดแชร์
กด Subscribe
ให้
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ถ้าอยากรู้ว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไร น้องตัวนี้ชื่อบราวนี่ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย